icon ค้นหาตรงเนี้ยมันไม่มีทำยังไงล่ะครับ โอเค คุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan เนาะก็มีคุณน้องคนหนึ่งนะเอาง่ายคือมีน้องคนหนึ่งถามผมมาในคลิปสอนเกี่ยวกับ เปิด Discord แล้วเปิดไม่ได้นะครับ แล้วทีเนี้ยไอตัวค้นหาเนี่ยนะฮะมันไม่มีแบบนี้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงสำหรับ Windows ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Windows 10 นะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ ไปคลิกขวาตรง Taskbar ตรงนี้นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับผมค้นหาเลยคำว่า search นะครับผม เดิมทีเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะหายไปอย่างนี้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วมาดูค้นหาตรงนี้ฮะ แล้วก็ มาคลิกตรงนี้ครับผมแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับ แสดงไอคอนค้นหานะครับผม แค่นี้เองนะตัวปุ่มค้นหาตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วง่ายๆ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไปละนี่คืออัดสดเลยนะ ไม่มีตัดตรงตัดต่ออะไรเลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายไปละอ๋อยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หรือถ้าหากว่าใครที่อยากจะเล่น FiveM เมืองปังซิตี้หรือบัดดี้ก็สามารถเข้ามาได้ Discord ของเมืองนะครับ เจอกันนะครับ